สวัสดีค่ะทุกคนพบกับกวินวาพาทัวร์ ก็คลิปนี้นะคะเป็นคลิปแรกเลยสำหรับการที่ว่าจะพาทุกคนนะคะมาแต่งหน้าแปรงโฉมกันเนาะเหมือนอย่างต้นคลิปเลยว่าผลลัพธ์จะออกมาเป็นยังไงบอกเลยว่าปังแบบเยี่ยวเล็ดเยี่ยวราดแน่นอนนะคะ รายการนี้มีชื่อว่ารายการวาวาพาแต่งนะคะ เราจะพาทุกคนเนี่ยไปแต่งหน้าในลุคที่บอกว่าปังสุดๆกันเลยนะคะ ทุกคน ตอนนี้ก็หน้าสดนะคะ ทุกคนเราไปเจอกับ การใส่คอนแทคเลนส์กันเลยทุกคนไปค่ะ ปุ๊บ ทาดาคอนแทคเลนส์ก็คือมาเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะแม่ต่อไปก็คือ วาจะมาพูดก่อนว่าจะแต่งลุคอะไรเนาะก็อย่างที่ต้นคลิป วันนี้เราจะแต่งลุคที่เป็นสไตล์วาเลยทุกคนก็อย่างแรกเรามาลงครีมกันก่อนเลยนะคะทุกคนแล้วก็ลงเป็นพวก ชุ่มชื้นเนาะครีมที่แบบทำให้แบบ การแต่งหน้าเรามันติดนะคะทุกคน ทาลงไปแล้วก็อย่าลืมลงเป็นกันแดดนะคะทุกคน ครีมกันแดดสำคัญมากนะคะ ไป ขั้นตอนการเตรียมผิวมันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลนะคะ แต่ว่าก็ใช้แบบงบประหยัดเนาะไม่ได้เป็นใช้แบบ ครีมแบบว่า ราคาแพงอะไรขนาดนั้นรองพื้นกันนะคะ
ต่อมานะคะมาลง
ว่าใช้เป็นของ Music Flower นะคะ อันนี้ว่าซื้อมาแบบว่า 120 บาทอยู่ตลาดนัดทั่วไปเลยเนาะมันเป็นแบบ BB ครีมนะคะ แต่ว่าสีมันเข้ากับแบบคนผิวเข้มมากๆ แล้วก็ฟองน้ำไปจุ่มน้ำนะคะทุกคน แล้วก็บิดให้มันแบบหมาดๆ เพราะว่ามันจะทำให้รองพื้นติดทนกับหน้ามากขึ้นนะคะ แล้วเราก็ใช้ตรงที่มันเป็นแหลมๆตรงนี้ เราใส่รองพื้นลงไป แบบนี้นะคะ ใส่รองพื้นลงไปปุ๊บ แล้วเราก็ลงไปบนหน้าเลยค่ะแบบนี้ ลงไป ใช้วิธีการแบบว่าแทบแทบแทบกดกดเอานะคะ ลืมบอกไปนะคะว่าตัวรองพื้นเนี่ยว่าใช้เป็นสี4เนาะ ส่วนตัวนี้ว่าใช้เป็น 108 ค่ะทุกคน ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพผิวสีผิวแต่ละคนเนาะ มันก็ อาจจะต้องไปเลือกที่ร้านให้เขาแบบช่วยเลือกให้ว่าอันไหนถึงจะเหมาะกับสีผิวต่อมานะคะว่าก็จะเพิ่มมิติให้กับใบหน้าเนาะก็ใช้เป็น
ของเรา
L'Oreal Infallible Matte Cover นะคะ เป็นสีที่จะสว่างกว่ารองพื้นนะคะทุกคน เราก็เอาลง ฟองน้ำไปเหมือนเดิมเลย แบบนี้ เอาลงฟองน้ำไปนะคะ ลงไปบริเวณใต้ตานะคะ หน้าผาก จมูกแบบนี้ แล้วก็คางนะคะ แล้วเราก็แทบแทบเกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยไปเลย ต่อมานะคะวาจะเขียนคิ้วค่ะทุกคน ซึ่งคิ้วที่วาเขียนก็จะเป็นตัวที่ซื้อมาจาก Shopee เนาะ คือมันจะ pre-order มาจากจีนทุกคน แต่ว่าถูกมากประมาณ 34 บาท แล้วก็ใช้กับแปรงหัวตัดแบบนี้คู่กันนะคะ แล้วก็จะมีเป็นแปรงสำหรับเก็บงานเนาะ แล้วก็ใช้เป็นตัวเดิมเป็นคอนซีลเลอร์ เราจะมาทำให้ดูว่าทำยังไงนะคะ เขียนคิ้วเนาะ เราลงไปบริเวณ กลางคิ้วนะคะ แล้วก็ลงมาแบบนี้ ด้านบน ก็ลงมาแบบนี้ มันอาจจะดูแบบว่าเลอะๆหน่อยนะคะ แต่ว่า เราก็ค่อยมาเก็บรายละเอียดอีกทีนึงเนาะ เสร็จแล้วตรงที่เราเว้นว่างตรงนี้ไว้นะคะ ค่อยเกลี่ยด้านล่างลงมา ด้านบน เสร็จแล้วก็ใช้ แปรงหัวแบนนะคะ กับ คอนซีลเลอร์ของเรา ในการลง เก็บรายละเอียดไปท้องคิ้วนะคะทุกคน เสร็จแล้วนะคะทุกคน ทุกคนก็จะเห็นว่าสัดส่วนของคิ้ววาที่วาทำเนาะก็คือบริเวณหัวนะคะ ก็คือตรงนี้ นี่ ก็คือกลีบจมูกนี่น่ะ มันจะอยู่ตรงนี้ นะคะ ช่วงที่หักก็คือช่วงนี้ นี่ช่วงที่หักบริเวณนี้ นะคะ แล้วก็ปลายจมูก ปลายปีกจมูกมันจะอยู่บริเวณนี้พอดี นี่ ทุกคนเห็นไหม เพราะฉะนั้นจะเป็นสัดส่วน ต่อมาเราก็จะมาแต่งตากันนะคะ ว่าก็ใช้เป็น palette ทั่วไปเลยตามตลาดนัด เอาจริงๆ ไม่ได้แบบว่าซีเรียสมากมาย สีที่ว่าใช้คือสีนี้นะคะทุกคน นี่ มันจะออกเป็น น้ำตาลเทาๆตุ่นๆเนาะ แล้วก็ใช้แปรงหัวกลมๆแบบนี้ แปรง จุ่มลงไป แล้วเราลงไปบริเวณ เปลือกตาเลยนะคะ โดยเว้นตรงนี้ไว้ เว้นตรงกลางไว้ ต่อมาว่าใช้เป็น palette ของ iMagic นะคะ นี่ สีที่ว่าใช้ก็จะเป็นสีนี้ น้ำตาลแบบเข้มๆเลย เราจะไล่ตั้งแต่หาง ทุกอย่างคือจะเข้มจากหาง อย่างนี้เราก็ค่อยๆ เกลี่ยออกนะคะ แต่เราจะไม่ไปชิด ตรงคิ้วมากเกินไปเนาะไม่ใช่แบบว่าทึบเลยแบบว่าปิดคิ้วอย่างนี้มันก็ไม่ได้ คือเราต้อง เกลี่ยออกแล้วก็เว้นที่ตรงคิ้วนี้ไว้ด้วยนะคะวาก็จะใช้เป็นสี
จากนั้นนะคะ
นี่ เข้มสุดๆ มันจะออกเป็น น้ำตาลเขียวๆแบบ ไม่รู้ว่าพูดสียังไง แต่มันเป็นเขียวนะคะ มันไม่ได้ออกดำเนาะ ลงเหมือนเดิมค่ะทุกคน ลงทับ ลงไปเลย แต่ว่าสีต้องระวังหน่อยเพราะมันเข้ม มันจะคล้ายๆดำเลยเนาะ เราจะลงต่ำกว่าเดิมนะคะ คือเมื่อกี้เราจะลงขึ้นไปข้างบนนี้เนาะ อันนี้คือเราจะลงแค่ นี้ ต่ำลง แล้วก็เกลี่ยออก หลังจากนั้นเราก็จะมาเก็บ งานกันเนาะ แปรง ที่เราใช้เก็บคิ้วนะคะทุกคนเป็นแบนอย่างนี้ แล้วก็ รองพื้นสีสว่างหรือคอนซีลเลอร์ใดๆก็ตาม เราแปะลงไปบนนี้ เราก็ดึงขึ้นนะคะ สีนี้นะคะ สีนี้ กับแปรงที่เป็นพุ่มๆแบบนี้ ลงใต้ตาเลย เราจะลงตั้งแต่ หางไปจนถึงกลาง
เสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาเพิ่มมิติให้กับดวงตาด้วย
เบาๆนะคะ
shimmer นี้ก็คือโฮโจนะคะว่าซื้อเป็นเบอร์ 2 มาเนาะ
ลงไปนะคะบริเวณ กลางตา เปลือกตานะคะ ที่เราเว้นว่างไว้เนาะ
ทุกคนนี่ก็คือขั้นตอนของขนตาเนาะว่าก็ได้นี่มาเลยขนตาแบรนด์ Glamorous นะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าขนตานี้ไม่ใช้กาว คือนี่คือครั้งแรกที่ว่าจะมาลองให้ทุกคนดูในการแต่งหน้าคลิปแรกนะคะ ก็คือขนตาที่เราใช้แค่อายไลเนอร์ แล้วเขาบอกว่าติดได้เลย แล้วคงทน ที่สุด ว่าก็ไม่รู้จะเชื่อไหม แต่ว่าเราจะมาลองกัน นี่ เปิดออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ฟุ้งฟุ้งฟูฟูสวยงามมาก แล้วเขาก็จะมีในกล่องเนาะ อายไลเนอร์กับขนตา1ช่อ เรามาดูกันว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรนะคะเป็นตัวขนตาแบบนี้มาแล้วนะคะทุกคน
ว่าก็ได้เป็น
ทีนี้เราจะต้องมาลองตัวอายไลเนอร์แล้วแหละ เพราะว่าก็เปรียบเสมือนกาวเนาะ โอเค แล้วก็กรีดอายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาเราก็จะใช้มาสคาร่าเนาะ ในการปัดขนตาก่อนที่เราจะติดลงไป
เราก็ติดลงไป แบบนี้ เฮ้ย เฮ้ยแม่ เฮ้ย มันติดได้จริงทุกคน เฮ้ย คืออึ้งมากค่ะทุกคน ทุกคนมันง่ายมาก นี่ดูสิ แค่กรีดอาย เราก็วางแปะ โอ้โห ไม่ต้องมีเรื่องแบบว่ากาวมาแบบว่าเลอะเทอะตาอีกต่อไปแล้วนะคะทุกคน นี่ดูสิ ต่อมา shading นะคะ วาใช้เป็นของ ODBO เนาะ นี่ แล้วก็ใช้แปรงพุ่มๆแบบนี้ จุ่มลงไป ต่อมานะคะก็ใช้แปรงหัวพุ่มแบบนี้ มาลง contour จมูกกันนะคะ นี่เราจะลงบริเวณจมูกแบบนี้เลย คลิปนี้จะไม่มีความธรรมชาติใดๆนะคะทุกคน เพราะว่า ธรรมชาติไม่ได้ให้เรามาสวย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาแต่งเต้ อย่างที่ทุกคนทราบกันดีว่าราคาดีมากประมาณ 40 บาท คลิปนี้ของแบบว่า ประหยัดมาก หาซื้อได้ตามตลาดนัดนะคะ ทั่วไป คนจะเห็นตรงนี้เนาะ บริเวณหูเนี่ย กับปากเนี่ย ให้มันมาชนกัน โคนเราก็จะได้ โครงหน้าที่เราสร้างขึ้นมาเองแล้วนะคะ หลังจากนั้น งานแก้ม ก็ต้องพึ่ง ODBO เหมือนเดิม เพราะว่าถูกแล้วก็ดีมากๆนะคะ ทำปากเหมือนเดิมนะคะอย่างเงี้ย ลงไปบริเวณ เห็นไหมตรงนี้เรา contour ตรงนี้ไว้ แต่เราจะลงบริเวณเหนือ contour ทุกคนจะเห็นนะคะว่าวาจะไม่ลงบริเวณนี้เนาะ วาจะเว้นเป็นสามเหลี่ยมตรงนี้ไว้ เพราะว่าถ้าเราลงตรงนี้มันก็จะดูทึบไปหมดเลย กลายเป็นหน้ามีมิติเลยนะคะ เราก็ลงแค่ตรงนี้พอ ต่อมานะคะ วาก็จะลงเป็นตัวเดิม โฮโจ ตัวเดิมนะคะ ไฮไลท์กัน ลงไปบริเวณคาง เคาะด้วยนะคะ เพราะน้องเขาค่อนข้างจะแบบ รุนแรงมาก ปลายจมูกนะคะ แล้วก็ด้านบนจมูกตรงนี้ หน้าผาก หน้าผาก ก็ทำเหมือนเดิม อย่าลืมลงบริเวณ โหนกคิ้ว เพราะจะทำให้คิ้วเราแบบว่า โดดเด้งขึ้นมา ขั้นตอนสุดท้ายนะคะก็คือลิปสติกค่ะทุกคนมาใช้เป็นตัวโปรดแบบร้อยล้านพันปีก็ยังไม่เปลี่ยน ใช้หมดไปประมาณ 6 แท่งก็คือ Maybelline นะคะ Super Stay Matte Ink อันนี้สี 70 อันนี้สี 85 ว่าจะใช้ 85 ในการลงเป็นขอบปากนะคะ เราก็จะใช้เป็นแปรงแบบนี้เล็กๆ เสร็จแล้วเราก็ลงเป็นตัว 70 ลงไปตรงกลางเลยนะคะทุกคน ต่อมาขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เพื่อเพิ่มมิติให้กับริมฝีปากก็ ลิปกลอสเลย ซึ่งวาน่าจะซื้อมาแบบว่า 10-20 บาทจำไม่ได้ใน Shopee เนาะ เสร็จแล้วนะคะทุกคนนี่ก็คือ finish look ของวาเองเนาะซึ่งบอกเลยว่าขนตาเนี่ยสำคัญมากๆ ทุกคนจะเห็นว่าก่อนที่วาจะติดขนตากับติดแล้วอะเนี่ย มิติของใบหน้ามันต่างกันมากๆทุกคน เพราะฉะนั้น อย่าลืมไปตามนะคะ นี่เป็นขนตาที่บอกเลยว่ามือใหม่ก็สามารถติดได้ง่ายๆเลยอย่างที่วาโชว์ให้ทุกคนดูเนาะคือกรีดอายแปะติดแม่2นาทีเสร็จไม่ถึง2นาทีแค่1นาทีก็เสร็จละ แล้วลองคิดดูว่า ตัวอายไลเนอร์ตัวเนี้ย คือสามารถใช้ได้จนกว่ามันจะหมด แล้วกว่ามันจะหมดอะแม่ ใช้ได้แบบ 10-20 ครั้งขึ้นไปเลยนะคะ เป็นกี่ครั้งเราก็ไม่แน่ใจแต่ว่าคุ้มมากๆ คุ้มที่สุดเลยนะคะทุกคน ก็ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ กวินวาพาทัวร์เนาะ ก็รายการนี้จะเป็นวาวาพาแต่งนะคะ อยากให้วาพาแต่งลุคไหนหวานๆน่ารักมุ้งมิ้งสดใสหรือแบบว่าแซ่บๆงานแบบสีดงสีแดงสีอะไร ก็คอมเมนต์กันเข้ามาเลยนะคะทุกคน ก็ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย